นายอัครเดช อารีมนัสกุล เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขาท่าฉาง เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยแปด มีบ้านเกิดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยชีวิตครอบครัวได้สมรสกับนางดีฮาราอารีมนัสกุล และมีบุตรด้วยกัน สาม คน ชีวิตการทำงานของนายอัครเดช ก่อนจะเข้ารับราชการ ได้ทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดปัตตานี ก่อนจะหันเหสอบเข้ารับราชการในกรมที่ดิน โดยบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งนักวิชาการที่ดิน เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดยะลา จากนั้นก็ได้ปฏิบัติงานโยกย้ายและเติบโตในสายงาน อยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี ก่อนจะย้ายไปรับตำแหน่งเจ้าพนักงานที่ดินอำเภอ สำนักงานที่ดินอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส และสำนักงานที่ดินจังหวัดนราธิวาส จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้เลื่อนระดับเป็นนักวิชาการที่ดินชำนาญการพิเศษ และไปรับตำแหน่งที่สำนักงานที่ดินจังหวัดอุทัยธานี และเป็นครั้งแรกที่ออกไปปฏิบัติงานนอกพื้นที่ชายแดนใต้ ก่อนจะย้ายกลับมาอีกครั้งที่สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลาในอีก สอง ปีให้หลัง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เลื่อนระดับเป็นอำนวยการต้น เป็นเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขา ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขาเกาะสมุย สาขาพุนพิน และที่สำนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขาท่าฉางถึงปัจจุบัน ซึ่งตลอดระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีในชีวิตราชการของนายอัครเดช อารีมนัสกุล ได้ปฏิบัติงานรับใช้พี่น้องประชาชน ในฐานะข้าราชการกรมที่ดินมาโดยตลอด และด้วยอุปนิสัยที่เป็นคนพูดจาไพเราะ จึงเป็นที่รักใคร่ของผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน รวมถึงยังมีความเป็นผู้นำในตัวเองสูง สามารถสร้างความสมัครสมานสามัคคีในองค์กร ตลอดจนเป็นที่เคารพ และครองหัวใจลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคน
ท่านพี่หมานของผมเนี่ยครับท่านพี่อัครเดชอารีมนัสกุลเนี่ยครับความจริงผมเคยพบปะกับพี่เขามาแล้วแหละนะครับตอนที่พี่เขาอยู่จังหวัดสงขลามาตลอดส่วนผมนี่ก็เป็นเด็กสงขลาก็ได้พบปะกันบ้างแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้สนิทอะไรกันมากแต่รู้ว่าพี่เขาเป็นคนที่ มีความสามารถนะครับแล้วก็ทราบว่าท่านอยู่เกาะสมุยตอนนั้นนะฮะตอนที่ตอนที่ผมยังอยู่ที่ กระบี่ที่พังงานะครับ ก็พี่อัครเดชก็เป็นพี่คนหนึ่งนะครับท่านเป็นคนที่พูดจา ไพเราะสนหูผมตลอดนะครับท่านไม่เคย มีอะไรที่ทำให้ผมขัดข้องหมองใจ อีกอย่างที่ผมเห็นก็คือเรื่องการการเป็นผู้บัญชานะครับท่านเป็นผู้นำ เป็นผู้บริหารและก็เป็นผู้ที่สามารถที่จะ โน้มน้าวให้ ลูกน้องของท่านนะครับสามารถที่จะรวม กายใจกันเป็นหนึ่งนะครับผมสังเกตได้จากที่ท่านไปอยู่ ที่ตอนนั้นอยู่ที่พุนพินนะครับผมไปตรวจงานก็เห็นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของน้องๆที่ดินพุนพินนะครับถ้าน้องๆในสำนักงานเนี่ยมีความรักความสามัคคีกันเนี่ยอันเนี้ยเป็นตัวชี้วัดที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าผู้นำนะครับก็คือพี่หมาเนี่ยต้องเป็นผู้นำในใจของของน้องๆทุกคนอันนี้ผมผม ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแล้วก็ผมคิดว่าคงเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่ติดตัวพี่มาจนถึงวันสุดท้ายแห่งชีวิตราชการเนี่ยครับครับ
ผมขออนุญาตเรียกบางหมานนะครับ บางหมาน เป็นคนสุภาพ นุ่มนวลพูดจาไพเราะ และท่านก็มีแต่คำแนะนำดีๆให้กับน้องๆ ซึ่งท่าน สอนผมหลายอย่างในการ ครองคนครองงานครองตน คำว่าสอนเนี่ยท่านจะบอกแนะนำผมว่าผมเพิ่งมาเป็นเจ้าใหม่ๆที่นี่ก็ให้พยายามดูแลเจ้านายที่จังหวัด ดูแลเพื่อนร่วมงาน น้องๆทุกคน และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือให้ดูแลประชาชน ซึ่งผมก็รับฟังแล้วก็ นำไปปฏิบัติ ส่วนหลังจากเกษียณ เข้าใจว่าท่านจะย้ายไปอยู่ สามจังหวัดซึ่งท่านก็ไม่ยอมบอกว่าจังหวัดไหน ก็ผมคิดว่าจังหวัดยะลา ก็ถ้าบางหมานหัวหน้าบาง เดินทางผ่านสุราษฎร์ธานี ยังไงก็แวะกินกาแฟด้วยนะครับเพื่อขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง เอ่อทั้งครอบครัวเลยครับ